ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ วันนี้แอนมารีวิวคุกกี้ค่ะ นี่คุกกี้ แล้วก็อันนี้ คุกกี้ อ่า เป็นคุกกี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะอ่ะมีอยู่สองรสที่ไปซื้อมา อันนี้รส original ดั้งเดิม อันนี้รสงาดำนะคะ อ่า รสงาดำ แล้วก็แอนไปซื้อมาที่ Tops Market นะคะ อ่า มันมีอยู่สองรส แต่แอนไปดูใน Facebook มันมีสามรส มันจะมี original ดั้งเดิม มีรสงาดำ และก็มีรสทุเรียนนะคะ อ่า แต่เห็นวางขายอยู่แค่สองอันนะคะ ก็เลย มาชิมมาลิ้มลองให้ทุกคนดู เพราะแอนเคยกินรสดั้งเดิมแล้วอร่อยมาก ก็เลยจะมาลองชิมทั้งสองรสเลยให้ดูว่ามันรสชาติเป็นยังไง อ่ะ ราคา ซองแบบนี้ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ซองแบบนี้ ยี่สิบห้า บาท เรามาดูผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ อ่ะ น่ารักเนาะทุกคนดูสิ เออ แล้วแบรนด์เขาคือน่าตกใจ โอ้ my god มากก็คือ LISABAKERY อู้ มีความ LISABAKERY อะทุกคน มีความแบล็คพิงค์เบาๆหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ โอเค เรามาแกะเรามาชิมกันดูดีกว่า อันนี้รสดั้งเดิมนะคะ เขาก็จะมาเป็นแบบนี้ ชึบ นี่นี่ทุกคน คือแพ็กเกจเขาน่ารักดูสิ เนี่ย ทุกคน เขาใส่มาในแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร บรรจุภัณฑ์แล้วกันเนาะ บรรจุภัณฑ์ที่ใส่มาเป็นบล็อกบล็อกบล็อกสำหรับคุกกี้อ่ะ แล้วคือน่ารักมาก เออ อันนี้เป็นคุกกี้สิงคโปร์นะคะ เป็นคุกกี้สิงคโปร์ รสชาติก็ต้องอร่อยแน่นอนนะคะ ลองมาเปิดชิมกันก่อน อันนี้มีที่กันความชื้นมาให้ด้วยนะคะ อ่า โอ้ อันนี้นี่นี่ นี่ ดูสิ น่ากินเนาะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใหญ่ๆเลย กลิ่นหอม อันนี้รสดั้งเดิมนะคะ ก็คือมันกินแล้วก็แบบกรึบ ละลายไปเลย กรุบกรอบ อร่อย เค็มๆหวานๆนิดนึงมันๆนะคะ อืม มีหกชิ้นนะคะ อืม สำหรับรส original เค็มๆหวานๆ เรามาดูรส งาดำกันนะคะ นี่รสงาดำ ถ้าแกะคือจริงจังมาก อืม เขาก็ใส่มาแบบนี้เหมือนกันนี่ เป็นบล็อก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 ลงมา ไม่ได้บล็อกบล็อกบล็อกหมานะ แต่เป็นบล็อกที่ใส่คุกกี้นะคะ อ่า แล้วก็มีซองกันชื้นให้หนึ่งซองเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นงาดำนะคะ เอาอันนี้ อันนี้ชิ้นใหญ่ๆ ให้ดู นี่ ก็มีงาดำอยู่ข้างใต้นะคะ กลิ่นเหมือนกันเลย <laughs> เราวัดกันที่รสชาติ สำหรับตัวงาดำอันนี้ มันก็จะมีความมันๆหวานๆ อืม เหมือนกัน แต่ว่าความไม่เหมือนกันคือใส่งาดำ เนาะ มันทำไมเป็นรสงาดำ มันมีแบบ รสชาติงาดำ เวลาเคี้ยวมันจะยังไม่รู้สึก แต่กินไปสักพักปุ๊บ อืม รสงาดำมันเริ่มแบบก่อตัว กินแล้วก็ละลายไปเลยในปาก เข้มๆหวานๆเหมือนกันทั้งสองรสนะคะ อืม ไปหาซื้อมาชิมกันได้ เขาทำใส่แบบน่ารักเลย อืม อันนี้ไปหาซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ราคา ยี่สิบห้า บาท แอนซื้อที่ tops market นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย ปิดด้วยซองจะได้ไปหาซื้อกัน อร่อยนะคะ อร่อย